เอเชียกลาง เคยสงสัยไหมว่า ระหว่างยุโรปกับเอเชียกลางมีแผ่นดินที่กว้างใหญ่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นหัวใจของโลก แผ่นดินที่อารยธรรมยิ่งใหญ่ผุดขึ้นและล่มสลาย และถนนสายหนึ่งเคยเปลี่ยนชะตากรรมของมนุษยชาติ ยินดีต้อนรับสู่เอเชียกลาง ดินแดนแห่งทุ่งหญ้าสเตปป์ เมืองโอเอซิส และเส้นทางสายไหมที่เชื่อมโลกตะวันออกและตะวันตก เอเชียกลางคือที่ไหน เอเชียกลางตั้งอยู่ใจกลางทวีปเอเชีย โดยมีอาณาเขตจากทะเลแคสเปียนทางตะวันตกไปจรดพรมแดนจีนทางตะวันออก และมีอาณาเขตทางเหนือติดกับรัสเซีย ส่วนทางใต้ติดกับอิหร่าน อัฟกานิสถาน และจีน ภูมิภาคนี้ประกอบไปด้วย 5 ประเทศหลัก คือ คาซัคสถาน คีร์กีซสถาน ทาจิกิสถาน เติร์กเมนิสถาน และอุซเบกิสถาน ซึ่งเป็นอดีตสาธารณรัฐของสหภาพโซเวียต
จุดกำเนิดอารยธรรม อารยธรรมเอเชียกลางมีต้นกำเนิดมาจากชนเผ่าเร่ร่อนและอาณาจักรโบราณในยุคแรกเริ่ม เช่น อารยธรรมแบกเตรีย มาเจียนา และวัฒนธรรมอันโดรโนโว ซึ่งมีอิทธิพลต่อการพัฒนาการใช้ม้าและรถม้า ในช่วงต่อมาได้รับอิทธิพลอย่างมากจากเส้นทางสายไหม ทำให้เกิดการผสมผสานวัฒนธรรมจากเปอร์เซีย อินเดีย และอื่น ๆ จนกระทั่งถูกครอบงำโดยอาณาจักรต่าง ๆ รวมถึงจักรวรรดิรัสเซียและโซเวียต ซึ่งส่งผลต่อศาสนา อิสลาม พุทธ คริสต์ สถาปัตยกรรม และวิถีชีวิตในปัจจุบัน
อารยธรรมและบุคคลสำคัญ เอเชียกลางคือบ้านของนักคิดผู้เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ เช่น อัลคอวาริซมี บิดาแห่งคณิตศาสตร์ อิบันซีนา อวีเซนนา ผู้เขียนตำราการแพทย์ที่ใช้ยาวนานกว่า 500 ปี และดินแดนที่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่อย่างเจงกิสข่านเคยเดินทัพขยายอาณาจักร
สถานที่สำคัญศิลปะและสถาปัตยกรรม สถานที่สำคัญทางศิลปะและสถาปัตยกรรมของเอเชียกลาง ได้แก่ เมืองมรดกโลกอย่างซามาร์คันด์และบูคาราในอุซเบกิสถาน ซึ่งโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมอิสลาม ยุคติมูริด เช่น จัตุรัสเรจิสถาน มัสยิดบีบี คานุม และสุสานชาห์อิ ซินดาร์ นอกจากนี้ยังมีสถาปัตยกรรมโซเวียตในเมืองบิชเคกและทาชเคนต์ เช่น หอสมุดแห่งชาติและหอโทรทัศน์ทาชเคนต์ รวมถึงมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในคาซัคสถานอย่างมัสยิดฮัซรัต ซุลตาน และอาคารทางศาสนาคริสต์ที่สร้างจากไม้โดยไม่ใช้ตะปู อย่างมหาวิหารเซนต์คอฟในอัลมาตี
เอเชียกลางอาจดูไกลจากชีวิตประจำวันของเรา แต่หากไม่มีแผ่นดินนี้ โลกอาจไม่รู้จักคณิตศาสตร์แบบอัลจิบรา ไม่มีการแลกเปลี่ยนความรู้และเทคโนโลยีข้ามทวีป และประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติอาจจะไม่เป็นแบบที่เราเห็นในวันนี้